เพราะด้วยความที่ว่าเราดูแลแม่เป็นอย่างดี ดูแลด้วยใจด้วยความรัก และสิ่งที่เราดูแลแม่นั้นน่ะมันส่งผลให้ชีวิตเรา สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นร่ำรวยร่ำรวย พอเราร่ำรวยแล้วเรามีใจที่เป็นทาน มีใจที่มีแต่ให้ไปทำบุญ ไปทำโรงทาน ไปทำบุญตามมูลนิธิธรรมมิตรเพชรบุรีคนตาบอดนาก็ไป คนแก่นาก็ไปหมดทุกวันเกิดคนในครอบครัว คนไหนไม่มีนาก็ให้ บางคนมาซื้อของที่ร้านไม่มีตังค์นาให้ฟรีเลย บางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะคะ นาคิดว่านาปฏิบัติดีทำดีทุกอย่างทำดีทุกอย่างนา ไม่คิดว่าตัวเองจะตกนรก แต่สุดท้ายแล้ว ตกนรกยาวเลยค่ะ เกือบเช้าเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า กรรมมันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนมาก มีเงินแล้วสามีกินเหล้า ก็ติดกรรม ขายของ ย้อนไปนะคะ คือนาขายอาหารทะเล ขายของสดทุกชนิด หอยเป็นกระสอบ หอยเป็นกระสอบ เขาเป็นๆกำลังแลบลิ้นแป๊บๆเลย ขายหอยทุกอย่างค่ะ หอยบิด หอยแครง หอยแมงภู่ ขายปลา ขายกุ้ง กุ้งเป็นๆก็ขาย ขายของสดทุกชนิด แม้กระทั่งไก่เป็นๆที่อยู่ในสวน ก็ขาย ขายทุกอย่างค่ะ ตรงนั้นมันก็จะเป็นบาปกรรมที่เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นกรรม ค่ะ เพราะตอนนั้นก็คือยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าสิ่งที่เราตกนรก เพราะด้วยเหตุชนี้เอง พอมาปฏิบัติก็ตอนนั้นก็ตั้งจิตปฏิญาณไว้ แม้กระทั่งกลัว แม้กระทั่งมดก็ยังไม่อยากจะฆ่า อะไรก็แล้วแต่คือจะหมั่นปฏิบัติแต่สิ่งดี ครั้งที่แล้วที่เราได้ไปเราเหมือนยกระดับจิตใจเราขึ้นมาถูกไหมคะ อยากจะทำแต่สิ่งที่ดีๆ แต่พอมาครั้งนี้ ก็คิดว่าเราทำสิ่งดีแล้ว ไม่น่าจะตกนรกนะ อะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ใช่ไหมคะ ก็ มาในเรื่องของ ตกนรกในเรื่องของ พระพุทธเจ้า ตอนเช้าที่ไป ทำโยคะข้างบนลานโยคะใช่ไหมคะ พอดีหน้าจอโทรศัพท์ของนาตั้งเป็นพระพุทธเจ้าไว้ ก็ถือโทรศัพท์ไว้อยู่ พอดี พี่คิมบอกว่าให้ยกมือไหว้ ด้วยความที่เราลืมข่าวอะค่ะ เอาไป เอาพระพุทธเจ้าไปเหน็บไว้ตรงนี้ก็เลยติดพระพุทธเจ้าอะค่ะ เสร็จแล้ว ก็เลยรู้เราก็มานั่งพินิจพิจารณานะคะว่า ติดพุทธเจ้าติดยังทำไมเราถึงติดตรงนี้ทั้งที่เราศรัทธา ตรงนี้มากอะค่ะ เสร็จแล้วพอก็มาจับอีกได้นรกอีกได้ ไม่รู้จักความ ไม่รู้จักความในที่นี้ นะก็มานั่งพิจารณานะคะก็มานึกขึ้นได้ว่า ตอนเช้าก่อนที่จะมาสวดมนต์เดินมากับพี่ต่อ เดินมากับพี่ต่อ เสร็จแล้วพอดีไอ้กระดุมเม็ดสุดท้ายอะค่ะลืมปิด ก็เลยบอกโอ๊ยพี่ต่อเห็นหน้าพี่ต่อแล้วกระดุมหลุดเลยก็เลยแบบเอ้ยตรงนี้มันเป็น เหมือนเราไม่รู้จักความเนาะเรามาบวชแต่เราแบบพูดจาอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มาอีกทีหนึ่งก็ ติดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นานั่งอยู่ ตรงนี้ใช่ไหมคะพอดีเพ่งไปที่ องค์ปู่อะค่ะก็เลยว่าทำไมองค์ปู่ตาดุจังจนนาไม่กล้าสบตา นาก็ก้มหน้าก้มหน้าไม่กล้าสบตาองค์ปู่อะค่ะเสร็จแล้ว นาก็ ขอจ้องหน้า <laughs> จ้องตาท่านสักนิด ทำไมปู่ดุจังตาดุจังอะไรอย่างนี้ค่ะเหมือนเราปามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เลย แล้วก็มาในเรื่องของ ทำผิดซ้ำๆนะก็มานั่งพิจารณาดูว่า ทำผิดซ้ำๆอ๋อครั้งที่แล้วก็คือนาอยู่กับครอบครัวคนใหม่แต่นารับปากอาจารย์พ่อว่า เราจะต้องไปแต่งกันเพราะว่าเราอยู่กันก่อนแต่ง มันก็เลยกลายเป็นผิดผีได้ให้สัจจะกับอาจารย์ไว้ใช่ไหมคะ ก็เลย ยังไม่ได้แต่งค่ะเพราะว่ามันจังหวะมันจ้อแล้วก็จังหวะทำไร่ไถนาแล้วก็เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยลูกป่วยหน้าป่วยพ่อป่วยมันก็เลยยังไม่มีเวลาค่ะก็เลยเหมือนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ น่าจะอยากจะบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากและอยากให้ทุกคนที่มาเนี่ย ศรัทธาแล้วก็ ไม่ อยากให้เชื่อมั่นนะคะเพราะว่า สิ่งที่นาเข้ามาตรงนี้ ด้วยใจด้วยจิตวิญญาณนะคะ เมื่อคืนนี้ที่นา นั่งพิจารณานายอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใดที่เปิดขึ้นมาผิดข้อนั้นนาก็จะมานั่งพิจารณา นั่งพิจารณาทำไมต้องตกนรก ตกนรกข้อนี้ก็พยายามคิดพิจารณาและนาก็ไปนั่งพิจารณาว่า สิ่งที่เราตกนรกเนี่ย เราไม่โกรธเราไม่มีโทสะหรือเราไม่มีอะไรมันเป็นข้อดี ของเราด้วยให้เรารู้ว่าเราผิดสิ่งนี้เราต้องสมควร แก้ไขตรงไหนเหมือนยกระดับจิตใจเราขึ้นมานะคะเหมือนยกระดับจิตใจเราขึ้นมานะคะก็คือ แค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต่อไป